สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องนิทานประวัติศาสตร์อีกครั้ง วันนี้เราจะเปิดเพลย์ลิสต์ใหม่ก่อนจะเป็นอยุธยา ด้วยอาณาจักรแรกในแผ่นดินไทย นั่นคือ ทวารวดี ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาด EP ต่อไป เมื่อเราพูดถึงประวัติศาสตร์ไทย หลายคนมักนึกถึงสุโขทัยเป็นอาณาจักรแรก แต่ความจริงแล้ว ก่อนที่จะมีสุโขทัย ก่อนที่จะมีอยุธยา แผ่นดินที่เราเรียกว่าประเทศไทยในปัจจุบัน เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรเก่าแก่ที่มีอายุนับพันปี นั่นคืออาณาจักรทวารวดี การค้นพบอาณาจักรทวารวดี เริ่มขึ้นอย่างจริงจังในปีพ.ศ. 2470 เมื่อนายจอร์จเซเดส นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ได้อ่านจารึกและถอดความเหรียญเงินที่พบในนครปฐม บนเหรียญมีอักษรปัลลวะ จารึกคำว่า ศรี dvaravati สวรปุญญะ แปลว่า บุญของพระเจ้าแห่งศรีทวารวดี นี่คือหลักฐานชิ้นแรกที่ยืนยันการมีอยู่ของอาณาจักรนี้คำว่าทวารวดี มาจากภาษาสันสกฤต ทวารแปลว่าประตู และวตี แปลว่ามี รวมกัน แปลว่า เมืองที่มีประตู ซึ่งน่าจะหมายถึงเมืองที่มีกำแพงและประตูเมือง แสดงถึงความเจริญทางการปกครองและการป้องกันเมือง ชื่อนี้ปรากฏในวรรณกรรมอินเดียโบราณด้วย แสดงว่าเป็นที่รู้จักในแวดวงการค้าระหว่างประเทศ จากหลักฐานทางโบราณคดี การใช้เทคนิคคาร์บอน 14 กำหนดอายุวัตถุ และการขุดค้นตามชั้นดิน นักวิชาการกำหนดว่า ทวารวดีเริ่มขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 12 หรือประมาณ พ.ศ. 1100 เมื่อ 1,400 ปีที่แล้ว และดำรงอยู่จนถึงพุทธศตวรรษที่ 16 ประมาณ พ.ศ. 1600 รวมเวลาประมาณ 400 ถึง 500 ปี ใครคือชาวทวารวดี คำถามสำคัญคือ ใครคือชาวทวารวดี จากหลักฐานจารึกที่พบ โดยเฉพาะจารึกหลักที่ 1 นครปฐม จารึกเสาหลักที่ 2 จากวัดพระงาม จารึกจากละโว ทั้งหมดจารึกด้วยภาษามอญโบราณ ใช้อักษรปัลลวะและอักษรมอญ ทำให้นักวิชาการสรุปว่า ชาวทวารวดีคือชาวมอญ บรรพบุรุษของชาวมอญที่อยู่ในประเทศไทยและพม่าในปัจจุบัน ชาวมอญเป็นชนชาติที่อพยพมาจากบริเวณลุ่มแม่น้ำอิรวดีในพม่าปัจจุบัน และลุ่มแม่น้ำสาละวิน เข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางของไทย บริเวณนี้เหมาะสมเพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำแม่กลอง ดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูก นอกจากหลักฐานทางภาษาแล้ว ยังมีหลักฐานทางชาติพันธุ์วรรณา จากการศึกษาโครงกระดูกที่พบในแหล่งโบราณคดีทวารวดี พบว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับชาวมอญเขมรในปัจจุบัน ศูนย์กลางของอาณาจักร อาณาจักรทวารวดีไม่ใช่รัฐรวมศูนย์แบบสมัยใหม่ แต่เป็นการรวมกลุ่มของเมืองต่างๆ ที่มีวัฒนธรรมร่วมกัน คล้ายกับ City States ของกรีกโบราณ ศูนย์กลางสำคัญมีดังนี้ 1. นครปฐม ศูนย์กลางแห่งแรก นครปฐมถือเป็นศูนย์กลางสำคัญที่สุดของทวารวดี จากการขุดค้นพบซากเมืองโบราณขนาดใหญ่ มีคูน้ำ คันดิน ล้อมรอบสองชั้น พื้นที่กว่า 3,000 ไร่ แสดงว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่ในสมัยนั้น ที่นี่พบโบราณวัตถุสำคัญมากมาย นอกจากเหรียญเงินจารึกชื่ออาณาจักรแล้ว ยังพบ พระพุทธรูปศิลปะทวารวดีจำนวนมาก ทั้งประติมากรรมหินและดินเผา ภาชนะดินเผาทั้งของใช้ในชีวิตประจำวันและเครื่องมือ เครื่องประดับ ลูกปัด แสดงถึงฐานะทางเศรษฐกิจที่ดี แม่พิมพ์ดินเผาสำหรับทำพระพิมพ์ แสดงว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตด้วย องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนนครปฐมเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญระดับโลก 2. ลพบุรี ละโว ประตูสู่ตะวันออก ลพบุรีหรือละโวโบราณ เป็นเมืองสำคัญทางตอนเหนือของอาณาจักร ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรีทำให้การคมนาคมสะดวก เป็นเมืองหน้าด่านติดต่อกับอาณาจักรอื่นๆ ทางตะวันออก จากการขุดค้นที่ลพบุรีพบซากเมืองโบราณหลายชั้น แสดงว่ามีการตั้งถิ่นฐานต่อเนื่องยาวนาน พระพุทธรูปทวารวดีแบบละโว ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะแตกต่างจากนครปฐมเล็กน้อย ศิลาจารึกภาษามอญบันทึกเรื่องราวทางศาสนา โบราณสถานสำคัญ เช่น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งมีรากฐานมาตั้งแต่สมัยทวารวดี ละโวมีความสำคัญมาก เพราะเป็นจุดเชื่อมต่อทางวัฒนธรรม ต่อมาเมื่อเขมรขยายอำนาจเข้ามา ละโวกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของเขมรในดินแดนไทย 3. อู่ทอง เมืองการค้า อู่ทอง ในจังหวัดสุพรรณบุรีปัจจุบัน เป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญที่พบหลักฐานการตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และพัฒนามาเป็นเมืองทวารวดี การขุดค้นที่อู่ทองพบ เมืองโบราณรูปไข่ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ โบราณวัตถุหลายหลายยุค ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ถึงสมัยอยุธยา เตาเผาเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ แสดงว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตพระพุทธรูปแบบอู่ทอง ซึ่งพัฒนาต่อมาเป็นต้นแบบศิลปะอยุธยา นักวิชาการบางท่านเชื่อว่า อู่ทองอาจเป็นเมืองหลวงของทวารวดีในช่วงหนึ่ง และเป็นบ้านเกิดของพระเจ้าอู่ทอง ผู้สร้างกรุงศรีอยุธยาในภายหลัง 4. คูบัว ราชบุรี เมืองชายแดน คูบัวเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ในจังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่ในเส้นทางการค้าจากอ่าวไทยไปยังด่านเจดีย์สามองค์ ที่คูบัวพบ เมืองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีคูน้ำคันดินสามชั้น โบราณสถานทั้งภายในและภายนอกเมือง รวมกว่า 40 แห่ง ภาพจิตรกรรมในถ้ำเขียนด้วยสีแดง อายุราว 1,000 ปี เครื่องมือหิน เครื่องปั้นดินเผา แสดงถึงการตั้งถิ่นฐานที่ยาวนาน 5. ศรีเทพ เพชรบูรณ์ ด่านเหนือ ศรีเทพ เป็นเมืองทวารวดีที่ตั้งอยู่เหนือสุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ปัจจุบัน เป็นจุดเชื่อมต่อกับอาณาจักรในลุ่มแม่น้ำโขง ที่ศรีเทพพบ เมืองโบราณสองชั้น มีระบบชลประทานที่ซับซ้อน ปรางค์ศรีเทพ โบราณสถานที่มีอายุต่อเนื่องจากทวารวดีถึงเขมร พระพุทธรูปและเทวรูปแสดงถึงการนับถือทั้งพุทธและฮินดู จารึกหลายหลักทั้งภาษามอญและสันสกฤต ศาสนาและความเชื่อ ชาวทวารวดีนับถือพุทธศาสนาเถรวาทเป็นหลัก หลักฐานที่เห็นชัดคือ 1. พระพุทธรูปศิลปะทวารวดี พระพุทธรูปทวารวดีมีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างจากศิลปะอื่นอย่างชัดเจน พระพักตร์ใหญ่ค่อนข้างกลม พระเนตรโปนและเหลือบต่ำ พระนาสิกใหญ่และแบน พระโอษฐ์หนา มีรอยยิ้มน้อยๆ พระรัศมีเป็นทรงกรวยหรือทรงกลม นิยมทำปางมารวิชัยและปางประทานอภัย ลักษณะเหล่านี้สะท้อนรสนิยมทางศิลปะของชาวมอญ และอิทธิพลจากศิลปะคุปตะของอินเดีย ซึ่งเข้ามาพร้อมกับพุทธศาสนา 2. ธรรมจักรและหริหโรคนาถนอกจากพระพุทธรูปแล้ว ยังพบธรรมจักรหินขนาดใหญ่จำนวนมาก บางแห่งสูงถึง 2 เมตร ตั้งอยู่บนเสา แสดงถึงการหมุนธรรมจักรหรือการเผยแผ่พุทธศาสนา ที่น่าสนใจคือ การพบประติมากรรมหริหโรคนาถซึ่งเป็นการผสมประสานระหว่างพระพุทธเจ้า พระศิวะ และพระวิษณุในองค์เดียวกัน แสดงถึงความพยายามผสมประสานความเชื่อต่างๆ 3. สถูปและเจดีย์ พบซากสถูปและเจดีย์ในเมืองทวารวดีทุกแห่ง ส่วนใหญ่เป็นเจดีย์ทรงปราสาท มีซุ้มจระนำสี่ทิศ ภายในซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูป ต่อมารูปแบบนี้พัฒนาเป็นเจดีย์แบบไทย 4. พระพิมพ์ดินเผา พบพระพิมพ์ดินเผาจำนวนมาก ทั้งพระพุทธรูปและเรื่องราวพุทธประวัติ เช่น พุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์การปราบพญามาร ชาดกต่างๆ แสดงว่าชาวทวารวดีรู้เรื่องราวพุทธศาสนาเป็นอย่างดี ระบบเศรษฐกิจและสังคม เศรษฐกิจของทวารวดีมีความเจริญมาก หลักฐานแสดงให้เห็นว่า 1. เกษตรกรรม ชาวทวารวดีทำการเกษตรเป็นหลัก ปลูกข้าว ผัก ผลไม้ พบหลักฐาน ระบบชลประทานโบราณ ทั้งคูคลองและบ่อน้ำ เครื่องมือการเกษตร เช่น จอบ เสียม ใบมีด ภาชนะเก็บธัญพืช ยุ้งฉางขนาดใหญ่ 2. หัตถกรรม มีการผลิตสินค้าหัตถกรรมที่มีคุณภาพสูง เครื่องปั้นดินเผา ทั้งของใช้และของประดับ เครื่องประดับสร้อย กำไล ต่างหู ทำจากทอง เงิน สำริด ผ้าทอ พบเครื่องมือทอผ้าและลวดลายผ้าบนภาชนะ งานแกะสลักหิน ทั้งพระพุทธรูปและเสาหลัก
3. การค้า มีการค้าขายทั้งภายในและระหว่างประเทศ พบเหรียญเงินแสดงว่ามีระบบการเงิน เครื่องปั้นจีน ลูกปัดอินเดีย แสดงการค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ในเส้นทางการค้าสำคัญจากอินเดียไปจีน มีท่าเรือที่เมืองชายฝั่ง เช่น เพชรบุรี 4. ระบบสังคม สังคมทวารวดีมีการแบ่งชนชั้น ชนชั้นปกครอง กษัตริย์ ขุนนาง ชนชั้นนักบวช พระสงฆ์ พราหมณ์ ชนชั้นพ่อค้า พ่อค้าท้องถิ่นและต่างชาติ ชนชั้นชาวบ้าน เกษตรกร ช่างฝีมือ ทาส พบหลักฐานการมีทาสแต่ไม่มากนัก ภาษาและตัวอักษร ชาวทวารวดีใช้ภาษามอญโบราณ ซึ่งอยู่ในตระกูลออสโตรเอเชียติก เดียวกับภาษาเขมร แต่แตกต่างกันมาก ตัวอักษรที่ใช้มีสองแบบ 1. อักษรปัลลวะ นำมาจากอินเดียใต้ ใช้เขียนภาษาสันสกฤตและบาลี ส่วนใหญ่ใช้ในจารึกทางศาสนาและราชการ 2. อักษรมอญโบราณ พัฒนาจากอักษรปัลลวะให้เหมาะกับภาษามอญ มีพยัญชนะ 35 ตัว สระ 12 เสียง ต่อมาอักษรนี้พัฒนาเป็นอักษรพม่าและอักษรไทย
ภาษามอญทวารวดีมีอิทธิพลต่อภาษาไทยมาก คำยืมภาษามอญในภาษาไทยมีมากมาย เช่น คำเรียกสถานที่ เมือง บ้าน คลอง บาง ดอน คำเรียกคน เจ้า ขุน นาง เณร คำทั่วไป ประตู ตะวาย น้ำตาล ทนดกะปิ ชื่อสถานที่ บางกอก บางบัวทอง บางกะปิ ดอนเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทวารวดีมีความสัมพันธ์กับต่างชาติหลายทาง 1. กับอินเดีย รับพุทธศาสนาและวัฒนธรรมอินเดีย มีพ่อค้าอินเดียเข้ามาค้าขาย รับศิลปะคุปตะและปาลา แลกเปลี่ยนพระสงฆ์และนักปราชญ์ 2. กับจีน ส่งทูตไปจีนหลายครั้ง พบบันทึกในจดหมายเหตุจีน ค้าขายสินค้าโดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผา เป็นจุดพักการเดินทางไปอินเดีย 3. กับเขมร ช่วงแรกเป็นมิตรกัน ค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ช่วงหลังเขมรขยายอำนาจเข้ามา ผสมผสานวัฒนธรรมจนเกิดศิลปะแบบผสม
4. กับศรีวิชัย แข่งขันทางการค้าทางทะเล แต่ไม่มีหลักฐานการทำสงคราม อาจมีการแต่งงานระหว่างราชวงศ์ การล่มสลายของทวารวดี ทวารวดีเริ่มเสื่อมอำนาจในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15-16 สาเหตุหลักมี 1. การขยายอำนาจของเขมร ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง พ.ศ.
1545 ถึง 1593 เขมรเริ่มขยายอำนาจเข้ามาในดินแดนทวารวดี เมืองสำคัญค่อยๆ ตกเป็นของเขมร โดยเฉพาะละโวที่กลายเป็นศูนย์กลางการปกครองของเขมรในดินแดนไทย 2. การอ่อนแอภายใน การที่ทวารวดีไม่ใช่รัฐรวมศูนย์ทำให้ไม่สามารถรวมกำลังต้านทานการรุกรานได้ แต่ละเมืองต่างต้องดูแลตัวเอง 3. การเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้า เส้นทางการค้าทางทะเลมีความสำคัญมากขึ้น ศรีวิชัยที่ควบคุมช่องแคบมะละกาได้เปรียบกว่า 4. การอพยพของประชากร มีการอพยพของชาวมอญไปตั้งถิ่นฐานใหม่ บางส่วนไปทางเหนือที่หริภุญชัย บางส่วนไปทางตะวันตก แต่การล่มสลายไม่ได้เกิดขึ้นทันที เป็นกระบวนการที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลง ชาวมอญทวารวดียังคงอยู่ แต่อยู่ภายใต้การปกครองของเขมรและต่อมาของไทย มรดกทวารวดีที่เหลือถึงปัจจุบัน แม้ทวารวดีจะสิ้นสุดไปแล้ว แต่มรดกทางวัฒนธรรมยังคงอยู่
ด้านภาษา คำภาษามอญในภาษาไทยหลายร้อยคำ ชื่อสถานที่ทั่วประเทศ สำเนียงท้องถิ่นบางแห่งมีอิทธิพลมอญ ด้านศิลปะ พระพุทธรูปแบบทวารวดี เป็นต้นแบบศิลปะไทย ลวดลายประดับที่สืบทอดมา เทคนิคการสร้างสถูปเจดีย์ ด้านศาสนา พุทธศาสนาเถรวาทที่เข้มแข็ง ประเพณีทางศาสนาหลายอย่าง การสร้างพระพุทธรูปและพระพิมพ์ ด้านการปกครอง ระบบเมืองที่มีขุนนางปกครอง การแบ่งเขตการปกครอง กฎหมายบางส่วน สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ถ้าต้องการสัมผัสร่องรอยอารยธรรมทวารวดี สามารถไปได้ที่ 1. พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เก็บพระพุทธรูปและโบราณวัตถุทวารวดีที่สำคัญที่สุด มีห้องทวารวดีโดยเฉพาะ จัดแสดงพระพุทธรูป ธรรมจักร เครื่องประดับ 2. พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดพระปฐมเจดีย์ จัดแสดงโบราณวัตถุที่ขุดพบในนครปฐม มีเหรียญเงินจารึกชื่อทวารวดี
3. พิพิธภัณฑ์อู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดแสดงโบราณวัตถุจากเมืองอู่ทอง มีนิทรรศการเรื่องราวทวารวดีโดยละเอียด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เชิงลึก 4. อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองโบราณที่มีโบราณสถานหลงเหลือ เห็นการผสมผสานศิลปะทวารวดีกับเขมร 5. เมืองโบราณคูบัว จังหวัดราชบุรี ยังเห็นคูน้ำคันดินของเมืองโบราณ มีศูนย์ข้อมูลและแหล่งเรียนรู้ 6. วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดลพบุรี แม้ปรางหลักจะเป็นศิลปะเขมร แต่มีรากฐานมาตั้งแต่สมัยทวารวดี พบพระพุทธรูปทวารวดี บทสรุป ความสำคัญของทวารวดีต่อประวัติศาสตร์ไทย การศึกษาอาณาจักรทวารวดีทำให้เราเข้าใจว่า แผ่นดินไทยไม่ได้ว่างเปล่า ก่อนที่คนไทยจะอพยพลงมา มีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว พื้นฐานวัฒนธรรมไทย หลายอย่างที่เราคิดว่าเป็นของไทย แท้จริงมีรากจากทวารวดี เช่น พุทธศาสนา ศิลปะ ภาษา ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ประเทศไทยมีความหลากหลายมาตั้งแต่อดีต ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น การผสมผสานวัฒนธรรม ความสามารถในการรับและผสมผสานวัฒนธรรม เป็นจุดแข็งที่สืบทอดมา ความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ ทวารวดีไม่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่ตามมา อาณาจักรทวารวดี แม้จะไม่ใช่บรรพบุรุษโดยตรงของคนไทยในปัจจุบัน แต่ก็เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์แผ่นดินนี้ พวกเขาสร้างรากฐานอารยธรรม ทั้งด้านการปกครอง ศาสนา ศิลปะ ภาษา ที่อาณาจักรต่อๆมาได้สืบทอดและพัฒนาต่อ จนกลายเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทวารวดี ไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่ทำให้เราเข้าใจปัจจุบันมากขึ้น เข้าใจว่าทำไมเรามีคำนี้ในภาษา ทำไมเรามีประเพณีนี้ ทำไมบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมีรากเหง้า มีที่มาที่ไป ถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้ประวัติศาสตร์ของเราด้วยนะครับ และอาทิตย์หน้า เราจะพาไปรู้จักกับความมั่งคั่งของเมืองอู่ทอง ในตอนทองคำ 20 ตันในเจดีย์ว่าทำไมเมืองเล็กๆ ถึงร่ำรวยขนาดนั้น และมีอะไรซ่อนอยู่ใต้เจดีย์เก่า พบกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ